สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับ คุณลูกค้าทุกท่านเข้าสู่งานลดราคาประจำปี 2565 ของทางชุดเครื่องนอนโตโต้ค่ะ
นอนโตโต้ค่ะ
บีค่ะค่ะ
ออกัสค่ะ วันนี้พวกเราก็มาทำตามสัญญานะคะ จะมาไลฟ์ให้ดูสินค้าที่หน้างาน และตอนนี้เราอยู่ที่โซน
ตัวนี้จะเป็นโซนครบเซต 6 ฟุตค่ะผ้าปูที่นอนพร้อมผ้านวมขนาด 90 คูณ 97 นิ้ว
97 นิ้ว
เป็นโซนพิเศษก็คือเอาใจคุณลูกค้าโดยเฉพาะที่ต้องการครบเซตขนาด
ใช่
6 ฟุตนะคะ
ก็คือจะได้ไม่ต้องไปเลือกเดินเลือกเอง
ใช่ค่ะ ตรงนี้เรามีจำหน่ายทั้งลายทั่วไปและลายการ์ตูนลิขสิทธิ์เลย
ใช่
ใช่ค่ะ ตรงนี้
อ่ะลูกค้าหลาย ๆ ท่านเลยอยากทราบแล้วว่าในชุดเครื่องนอนครบเซตเนี่ยมีอะไรบ้างอ่ะเริ่มต้นที่ลายทั่วไปกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะสำหรับลายทั่วไปนะคะใน 1 เซตนะคะ คุณลูกค้าจะได้เป็นชุดผ้าปูที่นอน ขนาด 6 ฟุต 1 ชิ้น ปลอกหมอนหนุน 2 ใบ ปลอกหมอนข้าง 2 ใบและผ้านวมขนาด
สองใบ
90 คูณ 97 นิ้วผืนใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะคะห่มได้ 2 ท่าน 1 ผืนค่ะ
โหคุ้มจริง ๆ คือห่มสองท่านนี่แบบพอดีเลย
ใช่แล้วคือสวยมากอ่ะ
ใช่จากราคาปกติ จากราคาปกติลูกค้าฟังดีนะคะ จากราคาปกติ 2,080 บาท
ใช่ 2,080 บาทจะเป็นลายการ์ตูนลิขสิทธิ์ 2,080 บาทจะเป็นลายการ์ตูนลิขสิทธิ์ที่เราจำหน่ายปกตินะแต่ว่าวัน่นี้เรามาจำหน่าย
ใช
เหลือเพียง
ราคา 1,060 บาทเท่านั้น
1,060 บาทค่ะสำหรับลายการ์ตูนลิขสิทธิ์นะคะ ใน 1 เซตคุณลูกค้าก็จะได้เป็นชุดผ้าปูที่นอนขนาด
ใช่
6 ฟุต 1 ชิ้น
หนึ่ง
ปลอกหมอนหนุน 2 ใบ
สองใบ
ปลอกหมอนข้าง 1 ใบและผ้านวมขนาด
หนึ่งใบ
90 คูณ
10 คูณ97 นิ้ว
97นี้ อีก 1 ผืนค่ะคุ้มมาก
ค่ะ คุ้มจริง ๆ ค่ะ
ใช่ต้องบอกก่อนนะคะว่าสำหรับราคาจำหน่ายปกติหากจำหน่ายแยกกันก็คือว่า
อ่ะ ใช่ค่ะ ใช่
ราคาจะเท่ากับรวมเซ็ต ใช่ถ้าอย่างตัวนี้ค่ะ 6 ฟุต ลายทั่วไป ราคาจำหน่ายแยกก็จะอยู่ที่ราคา 380 บาท
80 บาท
ในส่วนของตัวผ้านวมขนาด 90 คูณ 97 นิ้ว ราคาจำหน่ายผืนละ
640 บาท
640 บาทเมื่อ
เมื่อรวมกันแล้วก็จะอยู่ที่ราคา 1,020 บาท
1,020 บาทสำหรับครบเซ็ตตรงนี้
ใช่ค่ะ ของรายทั่วไปนะคะ
แล้วก็ ใช่แล้วก็ในส่วนของลายการ์ตูนลิขสิทธิ์นะคะ ลูกค้าหากลูกค้าซื้อแยก 6 ฟุตจะอยู่ที่ราคา 480 บาท
ใช่
แล้วก็
420 บาท
อ๋อขออภัยค่ะ 420 บาทค่ะลูกค้า
ขออภัยค่ะ
แล้วก็ผ้านวมขนาด 90 คูณ 97 นิ้วก็ราคา 640 บาทเช่นกัน
140บาทเมื่อจับรวมเซ็ตแล้วจะอยู่ที่ราคา
1,060 บาท
1,060 บาทเท่านั้นค่ะ
โอ้งานไม่ใหญ่แน่นะวี
งานใหญ่แล้วค่ะพี่จีต้องซื้อแล้วค่ะ
ต้องซื้อแล้วล่ะค่ะ ใช่ ตรงนี้คุณลูกค้าอยาก
อ่ะเริ่มต้นเลยดีกว่า ว่าเป็นลายไหนบ้าง
เห็นลายแล้วอยากเห็นลายแล้ว เดี๋ยวพาคุณลูกค้ามาชมเลยว่ามีลายไหนบ้าง
อ่ะเริ่มต้นที่ลายทั่วไป
ลายทั่วไปนี่เลยลายแรกเลย
อันนี้จะเป็นลายแนวสปอร์ต
ลายแรกเลย
นี่ค่ะเป็นลาย TT 572 จะเป็นลายแนวสปอร์ตนะคะ ฟุตบอล แล้วก็มีเป็นตัวนี้เลยค่ะ
สวยอะตัวนี้สีน้ำเงินน่ะ
สีน้ำเงิน แล้วก็จะมีเป็นโทนลายแนวสกอตด้วยค่ะ
อุ้ยลายสกอตก็มาใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ อันนี้เหมาะสำหรับซื้อเป็นของฝากของขวัญให้ผู้ใหญ่ได้เลย
ได้เลยค่ะตัวนี้จะเป็นรหัสลาย TT 627นะคะ
ใช่ค่ะ และสำหรับลายดอกไม้
Flower Garden
garden garden หน่อยตอนนี้กำลังอินกัน
ก็มีใช่
นี่ค่ะ เป็นลาย TT 639 เป็นโทนสีฟ้าแล้วก็ดอกไม้ชมพูนะคะ
ใช่
ก็มีใบไม้ด้วย
ดอกไม้มีสีฟ้าแล้วสีชมพูก็ต้องมาใช่ก็ต้องมีค่ะตัวนี้นี่
ภูก็ต้องมี
ตัวนี้จะเป็นรหัสลาย TT 646นะคะเป็นดอกไม้หวานแหววสีชมพูเลย
ใช่ค่ะ และอยากเชิญชวนให้ลูกค้าไปเที่ยวที่ปารีสนะคะ หอไอเฟล ตัวนี้เป็นโทนสีฟ้านะคะ
อุ๊ย
เป็นลาย
อุ๊ย
TT
657 อุ๊ย
657 เอ๊ะ แอบเห็นลาย
แอบเห็นลายผ้านวมและสำหรับตัวผ้านวมเป็นเอก่ลักษณ์ของทางชุดเครื่องนอน
ใช
Toto เลยคือ1ผืนคุณลูกค้าจะได้ไปถึง
สองหน้าสองลาย
2 หน้า 2 ลายก็คือช็อกกับราคาแล้วมา
ยังช็อกกับผ้าห่มที่ได้สองหน้าสองลายสุดคุ้มอีก
ใช่ คือมันคุ้มมากจริงๆแล้วก็ผืนใหญ่ห่มได้2ท่านแบบคุมเตียงไปเลย
มันคุ้มจริงๆค่ะ คุมเตียงห่มได้สองท่านแบบสบายเลยค่ะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราพาคุณลูกค้าชมลายต่อไปค่ะ
ต่อไปค่ะ ก็คือสำหรับหลาย ๆ ท่านอยากรู้แล้วว่าลายลิขสิทธิ์อะค่ะจะมีลายไหนบ้าง
ใช
เริ่ม่ต้นที่ตรงแรกเลยจะเป็นลายสไปเดอร์แมนจากค่ายมาเวล
ใช่ค่ะเดี๋ยวเรามาสิ
มาเลยค่ะมาตามมาตามมาเลยค่ะ
ลายสไปเดอร์แมนก็จะเป็นลายที่ขายดีตลอดกาลเช่นเดียวกันนะคะ
ขายดีค่ะ ขายดี
ใช่
ตรงนี้จะเป็นลาย SD 36นะคะ จะเป็นลายสไปเดอร์แมนปล่อยใยอุ๊ย น่ารักจังเลยอะ ลายเท่มาก
ใช่ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วในการปล่อยใยค่ะตัวนี้ก็จะเป็นรหัสลาย
ใช่ค่ะ
SD 33ค่ะ นี่ สวยมากค่ะตรงนี้
ค่ะสไปเดอร์แมนแล้วก็ต้องมีค่ายมาเวลก็จะมีเป็นลายของอเวนเจอร์ที่รวมกันค่ะ จะมีเป็นลายเดอะฮัลค์กัปตันอเมริกาไอรอนแมนและอีกหลาย ๆ ตัวละครเลย
โอ้ใช่
นี่เลยค่ะ
เริ่มกันที่ลาย
ลาย AV 11ค่ะ ว้าว ลายเท่มากเท่มากอเวนเจอร์
ใช่ตัวนี้ก็จะเป็น Marvel Kawaii นะคะตัวนี้จะ ชื่อตัวนี้จะเป็นรหัสลาย KW 24ค่ะ
ว้าว เป็นโทนสีเทามีหลายตัวละครเลยนะ
ใช
อุ้ย่คุ้มนะคุ้มนะ
ค่ะ คุ้มมากค่ะ
ต่อไปค่ะ จะเป็นลายโดราเอมอน ใครเป็นสาวกของโดราเอมอน ก็คือจะแบบว่า love เวอร์มากตรงนี้
ใช่เป็นลายที่ fever ตลอด
มีโทนสี ฟ้าสีน้ำเงินแล้ว ตรงนี้มีจำหน่ายเป็นโทนสีชมพูด้วย
โอ้โหมันเก๋มากมันเก๋มาก
อุ้ย น่ารักมาก ๆ เลยค่ะลูกค้า
ใช่
นี่คือลาย DM 137ค่ะ
ใช่ค่ะเขามาแบบสีชมพูหวานแหววเนาะ
หวานแหววและเป็นแนว fruity สดใสสด่ใสใครเป็นสาวกของโดราเอมอนต้องมีนะคะ
ใช อ่า ใช่ค่ะ137ค่ะ
แล้วก็ สำหรับใครที่ชอบโดราเอมอนโทนสีเข้มก็จะมีเป็นลาย DM 122 หากสนใจลายนี้ก็สามารถแจ้งกับน้องพนักงานได้เลยนะคะว่าต้องการเป็นลาย DM 122 ค่ะ
ใช่ค่ะ ตัวนี้ก็จะมาในโทนโดราเอมอนสีฟ้านะคะ กับรหัสลาย DM 135 ค่ะ
แต่เดี๋ยวขออนุญาตดูค่ะ
เป็นไงคะ น่ารัก
เหมือนไปเที่ยวทะเลกับโดราเอมอนเลย่ปะการังมีปลาด้วย
ใช น่ารักมากๆ ใช่ค่ะ
น่ารักมากๆต่อไป
โอเค
จากค่ายดิสนีย์นะคะสตีทอุ้ยชอบมาก
ไป เริ่มกันที่ลายแรกเลยดีกว่า ตัวนี้ รหัสลาย ST50 ค่ะ สติท50 ค่ะ ดูลวดลายของเขาสิคะ สีน้ำเงินแบบนี้เลยนะคะ สวย
ค่ะ
มากๆค่ะสำหรับสาวกสติท
นอกจากโดราเอมอนจะมีโทนสีชมพูแล้วสติทก็มีเช่นกันค่ะ
ใช่ โอ้โห มาด้วยกันถึง 2ลายเลย
เป็นลายใช่ค่ะ ST41 แล้วก็ ST51 ใช่ค่ะนะ
สวยมากเลยค่ะ
ละลายสวยน่ารักขนาดนี้
ใช่ใครจะอดใจไหว
ต้องซื้อแล้วนะคะต้องซื้อแล้วนะ
ใช่ค่ะ
สำหรับลายต่อไปเป็นลายมิกกี้เมาส์ค่ะ นี่ค่ะ เป็นโทนสีเขียวมิ้นท์ลาย MK34 ค่ะ ว้าวเป็นธีมที่แบบเหมือนไปเที่ยวทะเลเลยอะทุกคน
ใช่
นี่ค่ะ
หรือว่าลูกค้าต้องการแบบสีออกโทนเข้มหน่อยนะคะ จะเป็นรหัสลาย MK30 ค่ะ ออกโทนน้ำเงินมิกกี้เมาส์และของเพื่อนนะคะ ลายนี้ก็คือจะลายขายดีมากๆด้วย ค่ะ
มีมิกกี้เมาส์แล้วก็ต้องมีเป็นลายคิวตี้มิกกี้อุ้ยดูความน่ารักของเขาสิคะ นี่ค่ะ ลาย CU 124ค่ะแล้วก็ CU 125 ค่ะ
ใช่สำหรับคิวมิกกี้คิวมิกกี้ก็จะมีจำหน่าย2ลายใช่ไหมคะ
อุ๊ยออกัสแอบเห็น
แอบเห็น
นี่ค่ะลายตัวอย่าง
นี่เลยลูกค้า1ผืนขอย้ำเลยนะคะว่าตัวผ้านวมคุ้มมากเพราะว่า1ผืนได้ถึง2หน้า2ลายแบบตัวโชว์เลยอะ
ใช่ค่ะ
สวยมาก
ต่อไปมีลายตี้กี้เมาส์แล้วต้องมีเป็นลายคิวตี้วินนี่เดอะพู นั่นคือลาย
CU นั่นแหละ110ค่ะ
CU 110ค่ะ เป็นโทนสีเทานะคะจะมีเป็นพิกเลตแล้วก็พูนะคะแล้วก็ทิกเกอร์ด้วย
ค่ะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นรหัสลาย CU 130ค่ะจะออกแนวโทนสีเทานะคะลายดนตรีโอเคค่ะ
อันนี้จะเป็นลายพู PO 30นะคะตัวนี้เป็นลายที่ขายดีมากๆและเป็นสีที่แบบหวานจริงๆลูกค้า ต้องมีแล้วนะคะลายนี้ใครเป็นสาวกของวินนี่เดอะพู
ใช่เราต่อด้วยลายนี้เลย PO 29ค่ะตัวนี้ก็เป็นลายขายดีเช่นเดียวกันนะคะสำหรับ Winnie the Pooh รหัส PO 29ค่ะ
และเดือนหน้าจะเป็นเทศกาลคริสต์มาสนะคะ อุ้ย Merry Christmas ล่วงหน้าเลยค่ะ เป็นลาย SP83 เห็นไหมคะ เป็นโทนสีน้ำเงิน มีความที่ว่าเป็นของขวัญคริสต์มาสคริสต์มาสหน่อยนะคะ
เป็นตัวนี้ก็จะเป็นสนุปปี้นะคะรหัสลาย SP72 ค่ะ เขาก็จะมาในโทน
อัน เป็นโทนตรีมแนวตั้งแคมปิ้ง
ใช่สวยงามมากเลยสำหรับลวดลายของเขา
อุ้ย น่ารักอ่ะ อันนี้ก็คือมีที่หน้างานเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ลูกค้าสามารถ walk in เข้ามาซื้อสินค้าที่หน้างานได้เลย
ทุกลาย ใช่ค่ะ ทุกลายที่ทางออกัสและคุณบีนะคะ แจ้งก็คือจะมีที่หน้างานเลย ลูกค้าสามารถมาเลือกซื้อสินค้าได้เลย
ใช่ ขอย้ำนะคะสำหรับสินค้าลดราคาประจำปีนะคะ มีจำหน่ายที่งานลดราคาประจำปีชุดเครื่องนอน Toto อ้อมน้อยสมุทรสาครเท่านั้นนะคะ เราจะไม่มีจำหน่ายทางออนไลน์เนาะ
ค่ะไม่มีการจัดส่งนะคะ ก็คือลูกค้าหลาย
ใช่ค่ะ
ๆ ท่านหรือบางท่านเนี่ยค่ะอยู่ต่างจังหวัดไม่สามารถเข้ามาเลือกซื้อสินค้าได้ที่หน้างาน
ใช่
ก็สามารถซื้อขายกับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ได้เลย ขอเชิญชวนค่ะพ่อค้าแม่ค้าสามารถฝากร้านในไลฟ์สดได้เลยนะคะ
ใช่ ใช่
การซื้อขายจะไม่เกี่ยวกับทางบริษัทนะคะซื้อขายกันด้วยความสุจริตนะคะ
ใช่
ห้ามโกงกันนะคะ ไม่เอาไม่โกงกันนะ
ใช่ค่ะ ขอย้ำอีกครั้งนะคะสำหรับงานลดราคาประจำปี 2565 ของทางชุดเครื่องนอน Toto เปิดให้บริการตั้งแต่เวลา 12 พฤศจิกายนนะคะ ถึง 18 ธันวาคม เวลา 9 โมงครึ่งถึง 6 โมงเย็นนะคะ เราเปิดให้บริการคุณลูกค้า
ทุกวันไม่มีวันหยุด
ทุกวันไม่มีวันหยุดเลยค่ะ ลูกค้าสามารถ walk in เข้ามาเลือกชมเลือกซื้อสินค้าที่หน้างานได้ทุกวันเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็วันพรุ่งนี้ เวลาดีเวลาเดิม
ลาเดิม
9โมงค่ะ
โมง
9 โมงเราสองคนจะพาคุณลูกค้าไปชมกับสินค้ารายการไหนลดใหญ่เบอร์ไหน
ต้องลดแบบเยอะๆเลยค่ะ เพราะว่าถ้าไม่ลดเยอะไม่ใช่ชุดเครื่องนอน Toto 1 ปีมี1ครั้งเท่านั้น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะหากคุณลูกค้าไม่อยากพลาดนะคะ
ต้องลดเยอะๆค่ะ
คุณลูกค้าสามารถกดติดตามได้เลยที่แฟนเพจ Facebook ของทาง Toto Bed นะคะ อย่าลืมนะคะ
ค่ะขอย้ำเลยค่ะ ชุดเครื่องนอนครบเซตนะคะ ลายทั่วไปที่ราคา 1,020 บาท
20 บาท
แล้วก็ลายลิขสิทธิ์การ์ตูนจะอยู่ที่ราคา 1,060 บาทค่ะ
60 บาทค่ะแล้วคือสินค้ามีจำนวนจำกัดนะคะ คุณลูกค้าค่ะ
ใช่ค่ะ
ต้องรีบมาซื้อแล้วใช่
ใช่ มีแต่ลายสวยๆ น่ารักทั้งนั้นเลยค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วพบกันกับเราสองคนอีกครั้งในวันพรุ่งนี้เวลา 9 โมงนะคะ
ใช่ค่ะ
อย่าลืมค่ะ
อย่าลืมนะคะ
วันนี้เราสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมนะคะ
ค่ะ
วันพรุ่งนี้ 9 โมงค่ะ
โมงนะคะ 9 โมง
สำหรับวันนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย
ลดคุ้มจริงๆ สุดคุ้มมากๆเลยค่ะ
ใช่ แล้วคือสวยสวย